สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาไอ้เนี้ย เพลงกีตาร์เอ้ยเกม Guitar Hero กันนะครับ แล้วก็มาอยู่กับเพลง ประกอบละครเรื่องแสบสลับขั้วนะครับ พื้นหลังก็แจ่มแล้ว
เพลงอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ดูจากพื้นหลังก็แจ่มแล้วอ่ะ
กำ
เดี๋ยว โอ้ย ไม่ค่อยยากเลย
มันเป็นจั่งใดอะ
โอ้ โอ้โหย โอ้โหย มีอะไรจะบอกว่าโคตรยากอ่ะ
มันไม่ยากเกินความสามารถกูหรอก
เดี๋ยวส่งไปให้ดูแล้วกัน ตาลายเอาง่าย
มันไม่ยากเกินความสามารถกูหรอก
ๆ เออ
เกิดเป็นคน ธรรมดา
โอ้
ไม่ได้มี
ชื่อ
โอ้โห
อะไรเลิศ
เพลงอะไรนะ
ไม่รู้อะ
เลอ
ที่
มีแต่
อ้าว
เพลงประกอบละครของอัน
ใจที่มันรักเธอ
โอ้โห
กับมอเตอร์ไซค์ที่เคียงข้างกาย
โอ้
อยากจะเชิญเธอมาร่วมทางมาซ้อนท้ายฉันในหัวใจ
ตาลายแบบ ยิ่งพื้นหลังด้วยนี่โอ้ ตาลายแรงกว่าเดิมอีก
ก็บอกรักฉันไม่มีใคร
กำโทษโทษ
อีอีบายบายจุ๊บจุ๊บ
เว้นไว้เป็นที่ว่าสำหรับเธอ ก็ยังรอ อยู่ตรงนี้ รอวันที่เธอมาร่วมทางจับมือเดินเคียงข้างกันจับมือเดินไปด้วยกันลองต่อฝันไปถึงจุดหมา
จุดหมาย
ยฉันเลี้ยวซ้ายฉันเลี้ยวขวา
จะเรียกว่า
จะไปทางไหนก็มีแต่เธอที่เป็นดวงใจ คนพิเศษเธอคนดีที่ฉันเฝ้ารอ
ตอนหลังเริ่มง่ายแล้ว ตอนแรกตาลายดูไม่ทัน
สลับซ้ายสลับขวา มันจะสับสนวกวนวุ่นวายมากมายเพียงใด ถึงฉันเปลี่ยนแต่ว่าใจของชายคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนเลย
โอ้โหย
ถึงฉันเปลี่ยนเป็นคนละคน เปลี่ยนไปเป็นคนละทาง
ตาลายกับพื้นหลังอย่างเดียวเนี่ยอย่างอื่นไม่ตาลายอ่ะ
ไม่ใช่คนที่มันเข้าตา
โอ้แล้วก็ตาลายกับไอ้โน้นด้วยพระเจ้า
แต่ก็รักเธอจนหมดใจ ก็ยังรอ อยู่ตรงนี้
โอ้
รอวันที่เธอมาร่วมทางจับมือเดินเคียงข้างกันจับมือเดินไปด้วยกันลองต่อฝันไปถึงจุดหมายฉันเลี้ยวซ้ายฉันเลี้ยวขวา
จะอ้วกแล้ว มันไปถึงจุดหมาย
จะไปทางไหนก็มีแต่เธอที่เป็นดวงใจ คนพิเศษเธอคนดีที่ฉันเฝ้ารอ
โอ้
สลับซ้า
เพลงนี้ผมก็เพิ่งโหลดมาใหม่เมื่อตะกี้นี่เองนะฮะ
ยสลับขวา มันจะสับสนวกวนวุ่นวายมากมายเพียงใด ถึงฉันเปลี่ยนแต่ว่าใจของชายคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนเลย โอ้อยู่ตรงนี้ รอวันที่เธอมาร่วมทางจับมือเดินเคียงข้างกันจับมือเดินไปด้วยกันลองต่อฝันไปถึงจุดหมาย จะเลี้ยวซ้ายจะเลี้ยวขวา จะไปทางไหนก็มีแต่เธอที่เป็นดวงใจ คนพิเศษเธอคนนี้ที่ฉันเฝ้ารอสลับซ้ายสลับขวา มันจะสับสนวกวนวุ่นวายมากมายเพียงใด ถึงฉันเปลี่ยนแต่ว่าใจของชายคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนเลย
เอากดผิด
เธอคนนี้ที่ฉันเฝ้ารอสลับซ้ายสลับขวา
โอ้
มันจะสับสนวกวนวุ่นวายมากมายเพียงใด
เย็ดสาวๆให้เบอร์อีกแล้ว
เออนี่อัดอยู่นะเนี่ย
ถึงฉันเปลี่ยนแต่ว่าใจ
ไม่เป็นไร
ของชายคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนเล
ปรากฏว่าคุณรีเมคเขาหล่อนะหล่อเลือกได้
ย
เราพ่องดี
<laughs> โอ้โห เออ ตอนหลังพอได้ โอ้ จบกันไปแล้วนะครับ ในเพลง แสบซ่าสลับขั้วนะครับ โอเค เราก็จบไปแล้วนะไม่ไหวแล้วเขาไม่ไหวแล้วนะโดมเขาไม่ใช่นะ โอเค เราต้อง